ครับคุณผู้ชมครับอุบัติเหตุเรือชนกันนี่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับล่าสุดที่จังหวัดภูเก็ตคือมีเรือสปีดโบ๊ท2ลำนะครับคือมุ่งหน้าจากภูเก็ตเนี่ยกำลังพานักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นคนจีนคนเกาหลีไปเที่ยวที่เกาะพีพีปรากฏว่าไปชนกันกลางทะเลอันดามันนะครับก็ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวที่เป็นคนจีนเสียชีวิตถึง2รายนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกกว่า30รายแน่นอนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ผ่านมาเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาพของการท่องเที่ยวไทยด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปด้วยนะคะที่ทางการเขาต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวของนักท่องเที่ยวหรือว่าคนขับเรือก็ตามทีเนี่ยนะคะเวลาที่จะพานักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆก็ต้องเน้นย้ำเรื่องของการสวมเสื้อชูชีพเป็นพิเศษเลย
ใช่ครับอันนี้เป็นมาตรการหลักๆเลยนะครับโดยเรือที่ชนกันนะครับก็คือเรือชอหงฟ้า20บรรทุกนักท่องเที่ยวมา26คนนะครับก็ชนเข้ากับเรือชนกีด856บรรทุกนักท่องเที่ยวมา36คนจุดที่ชนกันนะครับก็อยู่ที่บริเวณกองหินหมู่สังระหว่างเกาะดอกไม้กับเกาะพีพีนะครับที่จังหวัดกระบี่ก็ห่างจากเกาะภูเก็ตประมาณ30ไมล์ทะเลอันนี้ก็เป็นภาพนะครับวินาทีที่หน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับก็เร่งที่จะเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเบื้องต้นนะครับมีผู้เสียชีวิต2รายด้วยกันก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนและมีผู้บาดเจ็บอีก34รายหลังเกิดเหตุทางผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตคุณจำเริญทิพยพงษ์ธาดานะครับก็บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็รีบเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะครับสามารถนำตัวขึ้นฝั่งได้ทั้งหมดไม่มีผู้สูญหายแต่ก็ใช้เวลาในการปฏิบัติการนะครับประมาณสัก2ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับหลังจากมีผู้เสียชีวิตส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของคณะแพทย์ก็มีการสั่งการนะครับให้หน่วยงานต่างๆเข้าไปดูแลอย่างเต็มที่ และจากการสอบถามนะครับบริษัทนำเที่ยวที่ดูแลนักท่องเที่ยวของเรือทั้งสองลำก็พบว่าทั้งสองลำเองก็มีการทำประกันภัยเอาไว้นะครับทางผู้ว่าบอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาคือทางจังหวัดเองเขาก็เข้มงวดมาโดยตลอดนะครับในเรื่องของการสัญจรทางน้ำคือรณรงค์เลยนะครับให้สวมใส่เสื้อชูชีพอันนี้ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญคือถ้าพบว่ามีการฝ่าฝืนละเลยนะครับบริษัทเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบด้วยส่วนเรื่องของมาตรฐานของตัวเรือคนขับเรือพนักงานประจำเรือที่ผ่านมาก็มีการอบรมนะครับมีการประชุมชี้แจงกันมาโดยตลอดและก็จะยังคงเข้มงวดกันต่อไปด้วยครับ
ส่วนสาเหตุนั้นก็เชื่อว่าเกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่ ซึ่งอันนี้ก็ต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือทางตำรวจน้ำแล้วก็ทางเจ้าท่าเนี่ยไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว2ราย เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งคู่เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องน่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เหลือก็ บาดเจ็บหนักบ้างเบาบ้างนะครับ ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์ ผมก็มีการสั่งการให้หน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้าไปดูแลนะครับ ทั้ง หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ดูแลเต็มที่ ส่วนการช่วยเหลืออื่นๆ เดี๋ยวก็จะตามมาทั้งของกระทรวงท่องเที่ยว แล้วก็ ในเรื่องของบริษัทประกันภัยซึ่งเรือทั้งสองลำก็มีอยู่ใน มีการทำประกันอยู่แล้วนะครับ
ครับก็จะเห็นนะครับว่ามีการประสานงานอย่างรวดเร็วระหว่างหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังเกิดอุบัติเหตุรอบนี้นะครับพอถามถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครับพันตำรวจโทประเสริฐศรีคุณรัตน์รองกำกับการ 8 กองบังคับการตำรวจน้ำก็ออกมาเปิดเผยครับสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาคลื่นลมที่แรงที่เกิดหลังจากเรือออกจากท่าไปเรียบร้อยแล้วและบอกครับบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้สูญหายในทะเลเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตมีการวางมาตรการเข้มนะครับถ้าใครเคยไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแล้วไปขึ้นสปีดโบ๊ทผู้ประกอบการเรือคนเรือก็จะบังคับไกลๆให้กับนักท่องเที่ยวรวมถึงผู้โดยสารทุกคนสวมเสื้อชูชีพก่อนที่จะลงเรือและขณะอยู่บนเรือตลอดเวลานะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเพราะว่ารอบนี้นะครับปรากฏว่าทุกคนได้รับความช่วยเหลือและก็สวมใส่เสื้อชูชีพอยู่นะครับส่วนผู้เสียชีวิตทั้งสองรายน่าจะเสียชีวิตจากแรงกระแทกที่เกิดขึ้น
ค่ะก็ต้องฝากเตือนด้วยนะคะใครที่จะไปท่องเที่ยวต่อให้คุณไม่ได้นั่งเรือข้ามเกาะก็ตามทีนะ
ครับ
ครับ
คะแค่ไปเล่นอยู่ตามชายหาดก็ต้องระมัดระวังแล้วนะคะรับฟังคำแนะนำของทางเจ้าหน้าที่ดีกว่าสวมเสื้อแล้วก็ต้องสวมให้ถูกวิธีด้วยนะคะ
ครับ